ไปใส่สาย NG ให้คนไข้ค่ะ ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วนะคะ คนไข้ก็คงจะหิวแล้ว ตอนนี้จะไปใส่สาย NG ให้คนไข้ที่บ้าน เข้ารถแล้วค่ะ go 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 วันนี้ไปรถยนต์ส่วนตัวนะคะ ว่ารถสำนักงานไม่ว่างแล้วเนาะไปเยี่ยมบ้าน อันนี้ มื้อเที่ยงละ เที่ยงกว่าละ คนไข้ต้องหิวละ กำลังไปนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ฟ้าสวยค่ะ โอ้ รถบรรทุก ดูสิคะ สามารถบรรจุได้มากมาย <laughs> เป็นพิเศษ ไฟเขียวพอดีไปได้ค่ะ go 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 นี่ถนนที่สวยที่สุดของจังหวัดนะคะ หนึ่งถนนหนึ่งจังหวัด บ้านเมืองเรารถไม่เยอะค่ะ ไม่ใช่บ้านนอกนะคะ <laughs> มีอะไรครบทุกอย่างเหมือนคนอื่นนั่นแหละค่ะ ถ้าคนที่ไม่ชินก็จะรู้สึกเหงาซะหน่อย แต่บ้านเราอากาศดีนะคะ กำลังจะไปใส่สาย NG ก็คือสายป้อนอาหารให้คนไข้ค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ติดไฟแดงนะคะ ข้ามไฟแดงนี้อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ อันนี้ของเทศบาลค่ะ ธนาคารค่ะ สาธุเจ้าค่ะ ศาลปู่ชุมคำ หลังนี้แล้วค่ะเดินมาแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างเอ้า
สวัสดีค่ะพี่ยา
สวัสดีค่ะ ใส่แล้วมันเป็นยังไงตรงนี้เลย
ไม่เมื่อเช้าหนู ลอง test ดู
อุปกรณ์มีไม่เยอะ
ลอง feed น้ำก็ได้อยู่ แต่ตอนเที่ยงให้อาหารบอกว่ามันติด
ลิ่งอยู่แต่ว่า
หนูเพิ่งมาเลย หนูเฮ็ดไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไม่หนูเพิ่งมาแต่เมื่อเช้าหนูมาใส่ให้เฉยๆ
อ๋อเพิ่งมาเหมือนกัน โอเค
จ้ะ เมื่อเช้าหนูมาใส่ให้แล้วก็ฟีดน้ำแล้ว
เพิ่นปิดนมได้ สองสลิงนะสลิงที่สามมันลงช้านะเพิ่นเอา
จ้ะ จ้ะเดี๋ยวดู
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ใส่ลิงเดี๋ยวล่ะ ใส่ลิงอยู่ไหนคะเอาใส่ลิง
สลิงอันปิดน้ำปิดนมบ่จ้ะ
จ้า
จ้าถ้าไม่เมื่อเช้ามันหนูรู้แกอ้าปากมันก็ลงอยู่นะไม่มีสายไหลออกมา
นี่แสดงว่ามันถึงอยู่ เออ
ก็ test เอาหูฟังบ่มีสเตทเหมือนเช้านี่แต่หนูเอาเพาะ
ได้ เออพี่ส่วนใหญ่พี่ก็ไม่เอามา
แนบหูเอา หนูแนบกระเพาะเอา แล้วก็
จ้ะ
test น้ำมันก็โฟดีเมื่อเช้าน่ะ แต่พอตอนเที่ยงน้องก็เลยมา feed
อืม
นม
มันอาจจะ นั้นไปหน่อยส่วนใหญ่จะเอาหนูวัดอยู่ใช่ไหม
อาจจะครับ เมื่อเช้าถึง2
เออ
ทีนี้หนูก็เลยให้ติ๋มถอย
น่าจะถึง 2
เพราะว่าติ๋มโทรไปบอกว่ามันไม่เข้าหนูก็เลยให้ติ๋มถอยออก
อ๋อ ค่ะมัน
อาจจะสายมันพับอยู่ข้างล่าง เพราะว่า
จ้ะ แกะให้หน่อยลืม <laughs> ลืมแกะ
เดี๋ยวครบเกมกันจ้ะ
มันมีสายที่ใหญ่กว่านี้อยู่
มีค่ะ แต่ว่าน้องจะเอาสายเบอร์นี้ ถ้าจริงๆแล้วมันจะมีเบอร์16ที่ใหญ่กว่านี้
ถ้าเบอร์ 16มันจะใหญ่ มันจะรูมันจะใหญ่กว่าเดิม
จ้ะ
เวลาเรา feed มันจะไหลง่าย
ถ้าอาหารไม่ข้นมากก็ไม่เป็นไร มันไหลอยู่
ถ้าสายเล็กรูมันก็จะ
มาพี่แกะก็ได้ ได้แล้วค่ะแม่ได้แล้ว
ได้เพราะพี่ยามันติดมือเอากุญแจหนีบเลย
จะได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวชนจมูกแม่ เอาน้ำมาน้ำเด้อเอาน้ำมาเทศ นิดนึงนะคะแม่
เตรียมน้ำอุ่นมาเลย บาคืนด้วยบาคืนเด้อบาคืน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 
นิดนึงนะคะนิดนึงนะคะแม่นิดนึงนะคะถ้ามันไม่ไหลอะไรหนูอย่าเพิ่งถอดเร็วก็ได้พอใส่ไม้มันเจ็บเด้ วางเงินก็ได้จ้ะ
เมื่อเช้าพุทน้ำมันก็โฟดีอยู่
อาหารฝืดก็เก่าบ่อาหารเค็มก็เก่าบ่เท่าเดิมเนาะ
ไม่จ้ะพี่อะมีแต่นมเลยจ้ะไม่มีอะไรเมื่อเช้ายิ่งเป็นกล้วยด้วยพี่อะแต่กล้วยน่ะมันหมดแล้วมันมาติดตรงยาเฉย
อ๋อถ้ายานี่มันติดอยู่นะ
ฟีดยาใช่ไหม
ๆจ้า
อืม
ยานี่หนูต้องบดให้ละเอียดถ้ามันบ่ได้เนาะ
จ้าหนูบดก่อนพี่อะ
ต้องละลายน้ำร้อนแหละต่อไปเพราะว่าสายมันเล็ก
บอกว่าตียาแตกๆเพิ่น
นิดนึงนะคะแม่มันถึงกระเพาะแน่นอนล่ะเพราะแม่ไม่สำลัก <laughs> ไม่อยากถอด
หนูเข้าใจว่ามันอาจจะพับ
ถอยมาอีกครึ่ง อีก ไม่กระเทศสเต็ปบ่ได้แล้วเนาะมันบ่มีลมลงเลย
แต่ใส่ง่ายอยู่นะเมื่อเช้าแกไม่ต้านเลยมันไม่
เดี๋ยว 50เลยนะแม่ เคสนี้ก็จะยากหน่อยนะคะเพราะว่า สายเก่าเป็นเบอร์14หัวเขียว อันนี้ก็เลย ต้องเปลี่ยนสายใหม่ค่ะเป็นเบอร์16หัวสีส้ม ค่ะ เบอร์ใหญ่ขึ้นมันรูระหว่างสายก็จะใหญ่ขึ้นค่ะ ก็จะทำให้อาหารไหลดีขึ้นสายเก่านี่มันตันเพราะว่ามันเบอร์เล็กรูมันเล็กแล้วมันก็เลย เวลาฟีดยานะคะมันก็จะเป็นก้อนไปจุกที่รู มันก็เลยไม่ไหล เคสนี้ก็จะยากหน่อยนะคะตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขับรถกลับแล้วค่ะ นี่คือเส้นทางกลับสำนักงานค่ะ ภารกิจสำเร็จค่ะ ยายได้อาหารแล้ววันนี้ป้าปอก็ ฟีดเองนะคะยาก็ฟีดเองเป็นการแนะนำญาติด้วยแนะนำวิธีด้วยค่ะเขาอาจจะฝึกมาแล้วแต่ว่าเพิ่มความมั่นใจนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะกลับมาแล้วค่ะ